สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะแคปใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Vigo Smart Cab นะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นโฉม Toyota Vigo Champ นะครับ เครื่อง สองพันเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เบนซินนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี มานะครับ ใครหารถใช้งานนะครับ Vigo ถึกทนใช้งานสบายนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ โดยรวมถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ กับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองเจ็ด ปทุมธานีนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ มีคลิปด้วยนะครับ คันนี้เดี๋ยวดูคลิปรอบคันได้นะครับ เป็น Smart Cab นะครับ แคปเปิดข้างได้นะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ โดยรวมก็พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารพร้อมโอนนะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกกำลังหากระบะใช้งานนะครับ เอาไปค้าขายใช้งานสบายๆนะครับ เนี่ยครับ โดยรวมสวยครับ สีสันสวยงาม แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ริ้วรอยมีตามการใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบแก๊สใช้งานได้ปกตินะครับ ใครถูกใจเน้นหารถใช้งานสนใจโทรมาเลยนะครับ โทรมาเลย รถอยู่คลองเจ็ดนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เป็นถัง แอล พี จี นะครับ นี่ถังจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใครถูกใจนะครับ ทนทานแล้วก็ประหยัดด้วยครับ ติดแก๊ส แอล พี จี มาแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ทนแก๊สครับ โดยรวมสวยครับ ราคาสภาพน่าสนใจนะครับ กับราคาที่เปิดมาก็ไม่ได้แพงนะครับ ขายแบบเน้นให้สมาชิกที่สนใจหากระบะราคาแสนต้น ได้วีโก้แชมป์เลยนะครับ และทั้งเน้นประหยัดด้วยนะครับ โอ้โห เอาไปต่อยอดสร้างเงินสร้างงาน ค้าขายเหลือเงินเยอะแยะเลยครับ เนี่ยครับ โดยรวมไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ มาลองขับดูได้เลยนะครับ ใครถูกใจนะครับ อยู่บ้านไกลเราจัดส่งให้ได้นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Smart Cab แคปเปิดข้างได้เลยนะครับ สวยครับ สภาพนี้แจ่มๆเลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นเอาไปต่อยอดทำเงินทำงาน คุ้มมากๆนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ครับ ประหยัดแน่นอนครับ ดูแลดีๆ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ใครเข้าใจนะครับ นี่ได้วีโก้แชมป์เลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ รูปมีมาเยอะมากๆนะครับ ดูต่อได้เลยครับ มีเยอะ ไลน์มาขอรูปเพิ่มก็ได้นะครับ